ตอนนั้นฉันทำรายการมูไนท์
ค่ะ
แองจี้คุณแม่ต้องมาถ่ายวัดนี้วัดอะไรแองจี้ไปถึงวัดปุ๊บแองจี้อีหืมมึงพากูมาจะไปไหนมึงให้กูมาไหว้อะไรเนี่ยพานบงพานบุญไม่เอา
อืม
เออ
กับหนุ่มกรรชัยหนุ่มก็ปั่นให้ฉันไหว้ให้ฉันมานั่งดูลำมโนราเธอคิดว่าฉันจะวีดไหมล่ะปรากฏว่าถ่ายจบแล้วใช่ไหมอ่ะไหว้ไหว้ไหว้จบคือไม่เชื่ออะไรเลยผ่านบุญผ่านเบิร์ดเลยไม่เคยเชื่ออะไรเลยอีกฉันก็อ่ะเห็นมองไปนั่นอะไรอ่ะพี่หนุ่มไปเสร็จแล้วไปหาพระไหว้กันดีกว่า
อืม
อืม
คือฉันจะเชื่อเรื่องพระก็เดินเข้าไปในโบสถ์อันเนี้ยคือคือวัดวันแรกที่ฉันไปเป็นอย่างนี้เธอ
ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยนี่คือโบสถ์นะโบสถ์ของเขามีแค่นี้นะแล้วพานบุญก็เป็นแบบแค่ไม้เก่าๆอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
วางไว้หันไปปุ๊บอุ้ยหลวงพี่ทำไมหลวงพี่เหมือนจะตายเลยล่ะฉันก็เป็นคนปากหมาอยู่แล้วเธอนึกออกมาก็ตายมาแล้วเพิ่งฟื้นมันอ้าวหลวงพี่ไปทำอะไรมาตาย
อืม อ่ะ อืม
หลวงพี่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นวัณโรคลงปอดเธอ
อืม
เพิ่งฟื้นอีหนุ่มรู้ว่าพระเป็นวัณโรคลงหนุ่มหนีเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs>
หนุ่มกรรชัยออกไปเลยค่ะ
เออ
ปรากฏหนุ่มก็กลัวเพราะนางก็มีลูกเล็กนะตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
สักพักหนึ่งพี่หนุ่มมานี่หนูอะอยากยกพระขึ้นให้สูง
อืม
เพราะว่าในชีวิตอะเขาบอกว่าถ้าสมมติใครก็แล้วแต่มีโอกาสยกพระให้สูงอะชีวิตจะมั่นคง
อ
อื
ื
ม
ม
ปู่อะเคยสอนบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติเราไปเจอพระที่อยู่ต่ำๆอะไม่ใช่แบบพระที่เขาวางๆอยู่ตามศาลาไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าในโบสถ์อะ
พระประธาน
พระประธานอะ
อืม
อืม
สมมติครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าคุณมีโอกาสยกพระให้สูงขึ้นได้อะชีวิตคุณจะมั่นคงแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันก็โอเคพี่หนุ่มมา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 เรามานั่งคุกเข่ากันก่อนเธอเราสองคนจะเป็นเจ้าภาพยกพระเพราะฉะนั้นคืออะไรเดือนนี้ทั้งเดือนเงินเดือนเขาตกคนละแสนเจ็ดแสนแปดนึกออกปะเฉพาะรายการนี้นะอย่าไปเอารายการอื่นนะ
อืม อืม อ่ะ
แสนแปดเราไม่เอาเนาะสองคนเนี่ยเราได้สามแสน
อืม เราตัดสินใจแทนเขาเลยเหรอ
ไม่ก็ต้องจับหนุ่มบางนี่ไงจับหนุ่มคุกเข่าเธอ
อ่า จำ <laughs> เก่งว่ะ
เราบอกว่าโอเคเราจะยกพระกันนะจะยกพระนี้แล้วในที่สุดเนี่ยพวกฉันก็นี่แล้วเป็นรูปฉันนี่นะวันนั้นก็คือโอเคจะยกพระให้สูง
อ่า
อืม
ไม่คิดอะไรเลยเว้ยไม่คิดอะไรอีกเลยจนในที่สุดผ่านไปหกเดือนก็ลืมอ่ะเราอ่ะอยากจะทำบุญแค่คนละแสนห้าเอาง่ายๆคือเอาเงินค่ามูไนท์ทั้งหมดอ่ะ
อืม
ทำบุญให้หมดเลย
ค่ะ
อืม
ไม่เอากลับบ้านไม่เอาเข้าบ้านจะยกโบสถ์ให้หมดเลยอะไรเงี้ยผ่านไปก็ไม่จบพระโทรกลับมาเดือนที่หกที่เจ็ดโยมสิ่งที่โยมอยากจะทำอ่ะห้าแสนกว่าเกือบหกแสนบอกอ้าวหนุ่ม
ครับ อืม
หนุ่มไม่ใช่แสนห้าแล้วสิมามาหนุ่มหนุ่ม
อืมอืม
หนุ่ม
เอาอีกเอาต้องเอาอีก
ไม่ใช่หนุ่มหนุ่มหนุ่มมาอีกสองแสนคนละสองแสนห้านึกออกปะหนุ่มหนุ่มกรรชัยเงียบใส่กูอ่ะ
<laughs> ก็พูดเรื่องเงินกับเขาไม่ได้อยู่แล้วไง
หนุ่มกรรชัยเงียบไงแล้วหนุ่มบอกเอาพี่ทำไปแล้วหนุ่มไม่ใช่
อืม อืม
คือเราสัญญาว่าเราจะยกพระขึ้นแต่ใจอะคิดว่าสามแสนน่าจะพอ
อืม
อืม
เออ
แต่คราวนี้มันไม่พอ
ค่ะ
ครับ
มันกลายเป็นหกเจ็ดแสนเพราะว่าจะต้องทำฐานรากทำอะไรใหม่หมดเลย
อืม
อืม
ปรากฏฉันก็เครียดก็ลืมไปอีกต้องทำเป็นเนียนๆไปคือกะยังไงฉันก็จะทำแสนหนึ่งเว้ยเวลาผ่านไปหกเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งอะหลับอยู่ฉันชอบฝันอะไรอย่างเงี้ยชอบฝันเสียงใต้อะเป็นภาษาใต้ฉันไม่ให้คนแปลสัญญาอะไรไว้อย่าเรียกว่าฝันคือคุณเคยนั่งแบบอย่างงี้แบบ เหมือนเหนื่อยอะเวลาเหนื่อย
แล้วก็มี
อืม
แววเข้ามา
ครั้งที่หนึ่งโอ๊ยจ่อกูคงเหนื่อยมากมั้ง
อืม
สาบานให้ตายกูกลัวเสียสิเพราะคราวนี้ไม่ได้เสียแค่สามแสนไง
มันไปเรื่อยๆ
อืม
คือเจ็ดแสนอีดอกกูนิพพานได้เลยไงนึกออกหรือเปล่า คือทำบุญก็ต้องมีสติ
อ่า
คือ
ถูก
ใช่ใช่
กูคิดว่ากูทำแค่แสนกว่าบาทไม่ใช่เจ็ดแสนดอกเจ็ดแสนก็ต้องไว้ก่อนแววมาสัญญาอะไรอย่างเงี้ยผ่านไปอาทิตย์นึงเริ่มดังขึ้นดัง
อืม
อืม
อยู่ตรงเนี้ยดังอยู่ตรงข้างหูเนี่ยดังขึ้นดังขึ้น
เสียงเสียงแว่วเนี่ยนะ
พูดคำเดิมๆแต่ใจกูกูไม่ยอมเสียเจ็ดแสน
อืม
อืมยัง
คือเสียเต็มที่คือแสนห้าฉันก็เปิดไล่ดูรูปอะ
ต้องลบ
เด้งเข้ามาค่ะ
รูปแล้วนะ
รูปเนี้ยรูปที่เป็นหนุ่มกรรชัยถวายเงินเป็นรูปใส่มือกูเป็นเนี่ยฉันชอบอย่างเงี้ยฉันชอบไล่ไปอย่างเงี้ยไล่ไป
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
เรื่อยๆอย่างเงี้ยเด้งขึ้นมาอย่างนั้นอะอยู่ห้าครั้ง
เฮ้ย
อุ้ย
สัญญาอะไรสัญญาก็อยู่อย่างนั้นอะอยู่เดือนหนึ่ง
อืม
เอาละเว้ยใจหนึ่งตัดสินใจมันก็ยังไม่เราไม่ได้เป็นคนที่รวยถึงขนาดจะทำบุญเจ็ดแสนได้วิธีสุดท้ายคือสุชาติตันเจริญแล้วล่ะ
อ่ะ <laughs> คุณพ่อ
นึกออกปะล่ะฉันก็แบบเอารูปรูปที่เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาฉันพูดอย่างนี้สาบานเลยฉันไม่อยากจะจ่ายเงินเจ็ดแสน
อ่า
แต่อยากจะทำบุญอยากจะยกฐานพระถ้าพระศักดิ์สิทธิ์พระหาเองนะอีบ้าเสียเงินเจ็ดแสนกูเครียดนะก็เลยเอารูปลงไอจีเอ๊ะกูจะไปปล้นใครวะ
อืม
ก็ไม่รู้จะไปปล้นใครเจ็ดแสนปล้นเขาต้องหากูเป็นโจรแล้วถูกต้องไหมล่ะแต่ยังไงกูไม่ยอมจ่ายสามชั่วโมงในไอจีนะ
อืม
ค่ะ
ได้เงินเจ็ดแสนห้าเท่ากับยกฐานพระสรุปแล้วได้เงินน่ะได้เงินนะ
ค่ะ
เท่ากับค่าสร้างโบสถ์ทั้งโบสถ์เลย
อื
โอ้สาธุ
ม
ฉันได้ออกแสนเดียวแสนห้าอย่างที่ใจคิดสมใจนึกเฮงตระกูลเลย
เออ
พี่หนุ่มกรรชัยก็ไม่ต้องเพิ่มเงิน
อีหนุ่มโดนหมื่นเดียวไงแต่เงินกรรชัยถือว่าเป็นเงินเริ่มต้นเพราะว่ากรรชัยเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวไม่อาจจะไม่ใช่หมื่นหรอกคงจะหลายหมื่นอะไรเงี้ย
อี ได้ อืม
อืม
แต่ก็คือก็ไม่ได้คิดอะไรมากถามว่าหนุ่มทำไมบอกผู้พี่พูดจริงวันนั้นพี่ไม่เชื่อ
อืม
ทำไปทำมาอยู่ดีๆเขาบอกเอ้าคราวเนี้ยโบสถ์จะต้องยกฉัตรเว้ยฉัตรก็นึกว่าอันละหมื่นสองหมื่นเนาะ
อืมอืม
อืม
มันก็ต้องใช้ฉัตรแปดหมื่นเก้าโอ้ตายแล้วกูโดนอีกแล้วแปดหมื่นเก้าอีกแล้วทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะแปดหมื่นเก้าหนูอีก๊อฟโดนโดนเรื่องเมจิกสกินเธอจำได้ไหม
อ่าจำได้จำ
อาจจำได้
เออเมจิกอีก๊อฟดวงมึงตกนะมึงมานี่มึงมาทำฉัตรก่อนแปดหมื่นเก้าอีก๊อฟ
ได้
เออ
ก็สะเดาะเคราะห์มาแปดหมื่นเก้าซื้อฉัตรไงเธอ
อ่า
ฉัตรอะตั้งอยู่ที่บ้านฉันอะเฉยๆอะปีหนึ่งเพราะว่าฉันไม่ยอมเอาขึ้นเครื่องบินฉัตรนะถ้ามุดเราไปไว้บนหัวพระอะ
อืมใช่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 
ถูกต้องป่ะ
ถูก
แล้วไปไว้ไว้ใต้เครื่องบินมัน
ไว้ต่ำไม่ได้
โหลดไม่ได้ต่ำไม่
มัน
ไม่ได้ไว้
ได้
บาปฉันรู้สึกว่าบาปฉันก็ทิ้งไว้ในห้องพระฉันอย่างเงี้ยหนึ่งปีค่ะอยู่ดีๆปุ๊บฉันเห็นรายการเช้านี้ที่หมอชิดจะไปถ่ายเขาต้องขนมีรถขนพ็อปไปฉันบอกเออเออเออดีแล้วเนี่ยไปถวายเลยปรากฏว่าโอเคไปถึงไม่ต้องมีดูฤกษ์ดูยามหรอกถวายเดี๋ยวนั้นเลยถวายวันนั้นเลยวันที่ถวายปุ๊บ
ต่ำไม่ได้ไว้ต่ำไม่ได้
Facebook เด้งขึ้นมาค่ะวันนั้นน่ะเป็นวันที่ไปวัดวันแรก
อ
ครบรอบพอดีอ่ะ
ครบ
ืม
ครบรอบหนึ่งปีที่ไปวัดวันแรก
รอบอ่ะ อืม อืม
โอ้ อืม
เป็นวันที่ไปวัดวันแรกอยู่ดีมัน
เป๊ะ
อืม
ความบังเอิญก็ไม่ได้แล้วหลังจากนั้นปุ๊บฉันก็เอาแล้วสิเว้ยชีวิตฉันเริ่มแปลกเว้ย
อืม
แต่ไม่ฝันอะไรอีกแล้วนะจนถามหลวงพี่ก็กลับไปย้อนวันที่มาวันแรกหลวงพี่
อืม
หลวงพี่ทำไมฟื้นมาได้ยังไง
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะเขาให้กลับมาเพราะจะมีคนมาสร้างโบสถ์
อ๋อ
เขาก็เลยให้กลับมารอ
อ
อ๋อ
นี่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ฉันไม่คิดที่ไม่พูดไม่จากับใครฉันก็เลยมานั่งดูเว้ยว่าพระองค์เนี้ยคืออะไรยังไง
อืม
อืม
พระองค์เนี้ยฉันไปหาประวัติมาจนเจอเมื่อก่อนเนี้ยเป็นพระพันพันปีแล้วอยู่จอมปลวกจอมปลวกอ่ะคิดว่าเป็นพระที่หักแตกหักหมดแล้วอ่ะเป็นพันพันปีแล้วพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นคนเอามาปั้นใหม่ในที่สุดฉันทำอ่ะบอกเลยนะจนถึงณบัดเนี้ยฉันก็ได้ทำบุญที่เนี้ยแสนห้าแต่ทุกครั้งที่ฉันได้ทำได้งานได้ได้เงินอ่ะตอนเนี้ยเวลาขอฉันเอาอย่างอื่นออกมาเลยฉันก็ห้อยแบบว่าเชื่อพระองค์เนี้ยมากอ่ะเออ
อืมฮึ
อืม
ฉันขอใครเอาง่ายๆเรื่องเงินใครติดหนี้ติดสินเรื่องเงินคุณเชื่อไหมเรื่องเงินพานบุญเนี่ยให้จริงๆ
อืมใช่
ทำไมคุณถึงเชื่อ
ก็พอผมกลับมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันมีงานอีเวนต์เข้ามา
อืม
สองงานติดเลยซึ่งแปลกมากคือช่วงนั้นน่ะเกือบครึ่งปีไม่มีอีเวนต์เข้ามาให้ผมเลย
อืม
ผมก็บูชากลับมาก็เอามาแจกแฟนรายการในรายการ
อืม
The Shock ด้วยอย่างเงี้ยคือขอไว้ของานไปของานของานขอให้มีเงินเข้ามานะจะได้ส่งไปให้แม่ที่บ้านนะอะไรนะอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บมาจริง
นี่
ได้เหรอ
ได้
เธอรู้ป่ะเมื่อก่อนฉันอยากจะทำบุญกับวัดฉันทำยังไงฉันหลอกให้เจ้าของมาดามฟินบูชาทีละแสนสองแสนมาแจกในรายการแฉ ทุกวันนี้จากองค์ที่เอามาแจกเล่นๆในรายการแฉกลายเป็นองค์ละสามสี่พันเนี่ยอีบ้า
อ
อื
ม
ม
เพราะว่าคนเขาขอแล้วได้จริงแบบพานบุญคือให้กูยังคิดกูกูแจกอะไรไปน่ะคือ เมื่อก่อนด้วยความที่ไม่รู้จะเอาทำอะไรแจกในรายการแฉ
แจกของดี
เหมือนไอ้ไข่อะ
เออค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ไข่ตอนที่ฉันคนมาอุ้ยตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้กูอุ้ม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 เจ้าวัดโยมโยมเก็บไว้นะสองลังสองลังเมื่อก่อนวัดไอ้ไข่ไม่มีคนไปเอาไอ้ไข่แจกใครยังไม่มีใครเอาเลย
เออ ใช่คุณแม่พูดเรื่องไอ้ไข่ตั้งแต่ตอนเป็นอังคารเช็คดวงอ่ะ
อืม
แต่ใช่ไอ้ไข่ให้คนยังไม่มีใครเอาเจ้าวัดทำไมให้ฉันแบบสามกล่องกูจะกล้าไหมตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืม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 
ปรากฏไอ้เจ้าวัดให้ฉันทุกวันนี้องค์ละแปดหมื่นห้าแล้วที่ฉันแจกคนทั้งหมดอะองค์ละแปดพันปรากฏว่าตัวเองอ่ะก็แบบว่าแจกในรายการแจกแจกพร้อมซื้อน้ำหอมมาดามฟินอ่ะแกคิดดูเองแล้วกัน
อืม
อืมแล้วของมาดามฟินขายดีอยู่แล้วด้วย
เออหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยเขาก็บอกเฮ้ยเวลาขอพานบุญอ่ะพานบุญเป็นแค่แบบว่าเหมือนโนราเหมือนอะไร
เออ
ใช่ใช่ใช่
เงี้ย เขาชอบให้โชคให้ลาภอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
อ๋
อ
ใช่
ื
แล้ว
อ
ม
เขาก็มีมานานแล้วจนในที่สุดเนี่ยฉันก็ไปมีพวกพี่ๆไปกันก็ไปถ่ายรายการแล้วก็เลยยกช่อฟ้า
ค่ะ
อืม
เวลาที่ยกตอนยกช่อฟ้าเธอบนท้องฟ้าเป็นรูปเนี้ยดูหน้าดิ
เกิดอะไรขึ้น
อืม
หน้าอะไรอ่ะ
เออหน้ากากพรานบุญน่ะ
มันก็เป็นหน้ากากพานบุญอ่ะบางทีอาจจะคิดไปเองนะฉันไม่อยากเป็นคนคิดไปเองนะ
อืม
แต่แบบว่าก็เป็นอ่ะเนี่ยอ่ะหน้ากากเป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนฉันไม่เคยรู้จักเลยเว้ยพานบุญคืออะไรเว้ยจนมารู้จัก
ครับ
อืม
แต่แบบว่าถามเคยเจอ
นี่อย่างเงี้ยอ
โอ
นี่เอาดูสิอ่ะ
ย่างนี้เลยอ้ย่างนี้เลยจมูกแดงๆ
เนี่ยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเลยอะ
หน้าแดงๆ
อ่ะ
ใช่
นะ เหมือนเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใกล้เคียงเลยเป๊ะเลย
แล้วแบบยังไม่จบคือแบบว่าปรากฏว่าคนเขาบอกว่าหลังๆเนี่ยคือพานบุญอ่ะ
จัง
อืม
เขาจะช่วยเรื่องแบบว่า เมตตามหานิยม
ครับ
ค่ะ
ตัวแต่ตัวเองอ่ะทุกครั้งครั้งที่ตัวเองเคยเจอไว้คือตัวเองเล่นหุ้นอ่ะเนาะ
อืม
มีวันนึงเขาก็บอกว่าฉันก็รู้จักกับเจ้าของเขาบอกมันจะขึ้นถึงห้าบาทนะเราซื้อสามบาทอะไรเงี้ย
อืม
อยู่ดีๆปุ๊บฉันก็กูต้องรอห้าบาทสิเพราะนี่เป็นเพื่อนสนิทแบบอะไรเงี้ย
อ่
อืมอืม
ฉันอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
า ค่ะ
ฉันก็รอไปแหมมันก็รอมาตั้งนานแล้วก็ต้องฉันก็ยังโลภอยู่นั่นแหละ
เออ
อ่า
อืม
อยู่ดีๆตอนสี่บาทยี่สิบซึ่งอีกหลักขาดอีกตั้งหลายสตางค์แปดสิบสตางค์ใช่ไหม
อดทน อ่าแปดสิบตังค์
อืม
กว่าจะได้ขายไม่ขายจะไปทำบุญแล้วนะพาอยู่ดีๆปุ๊บก็เป็นภาษาใต้อีกแล้วเว้ยให้ขายซะ
อืม
ขายซะมันไม่ได้เป็นแบบว่ามาตุ้มตุ้มตุ้มขายซะขายซะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ปรากฏว่าไงรู้ป่ะ ขายปุ๊บหุ้นตกปั๊บ
โอ้คุณแม่
อืม
โอ้โชคดี
รอด
จนเด็ด
ไม่ดี
สี่บาทยี่สิบ
สุด ฉันก็มองเขาเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะทำเป็นบูชาให้
อืม
เดี๋ยวถ้าสมมติเนี่ยเปิดรายการใหม่มาหนึ่งรายการ
ค่ะ
อืม
ถ้าท่านมีตัวตนจริงอ่ะมีตัวตนจริงๆนะ
อืม
ครับ
เอาตรงๆไม่อยากจะไหว้
อะไรที่
ไม่อยากจะไหว้หินไม่อยากจะอยากจะไหว้เหล็กอ่ะนึกออกป่ะไม่อยากจะไหว้แบบตัวเองเข้าใจเขาแบบวันนี้
อืม เข้าใจ
อืม
คือเอางี้พวกของบูชาทั้งหมดแม่งก็เป็นหินเป็นเหล็กหมดอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะ
อืมอืม
ถูก
ฉันเป็นคนที่จะไม่ยอมใส่พระแต่ใส่ไอ้ไข่
อืม
เพราะว่าไอ้ไข่นั้นน่ะมันก็เหมือนเคยเจอเคยมีประสบการณ์อ่ะก็บอกเอาเงี้ยเปิดรายการมา
อ่ามีก็ ครับ
ขอเปิดรายการเนี่ย
อืม
ขอให้โฆษณาเต็มภายในไม่ถึงสิบนาทีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าโห
อืม
เป็นไปไม่ได้
เออ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่มีทางหรอก
ฉันก็บอกอ่ะก่อนเข้าประชุมเลขเอกประชุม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  ถ้าโฆษณาเนี้ยเต็มภายในแบบว่าสิบนะไม่เอาชั่วโมงหรือสิบภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าเต็มฉันจะทำเ
อืม
อืม
พราะเป็นคนที่การเปิดรายการอ่ะ
อ่า
การเปิดรายการคือมันไม่ใช่ลาภอันประเสริฐของฉันอ่ะมันเป็นทุกข์อันประเสริฐนึกออกป่ะ
ถูก
มันจะต้องเหนื่อยมันต้องอะไรไม่ได้เออปรากฏว่าเต็มเว้ย
มันต้องแบก เฮ้ย
อืม
ภายในสิบนาที
โอ
ฉันก็เลยบอกว่าโอเคเมื่อท่านมีตัวตนจริงๆฉันก็เลยไปไปทำเทปคนอื่นเขาอาจจะบนกันแบบว่าไก่เกล้าอะไร
้
อืม
ไม่ต้องฉันจะทำเทปเรื่องของเขา
เผยแพร่เรื่องของเขา
เออเหมือนโปรโมทอืม
ทางวัดก็เลยบอกเออ ไหนๆมาแล้วอ่ะก็ยกช่อฟ้าไปซะสิ
ค่ะ
ครับ
เพราะ
อ๋อ
อืม
โยมทำจนเสร็จบอกอ๋อไม่ใช่เงินเงินคนในไอจีทั้งนั้นเลยที่
อืมร่วมบุญกันมา
ที่ทำอ่ะ
อืม
เออมันก็มีเรื่องปาฏิหาริย์ขึ้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตัวเองอะรู้จักกับวัดยางใหญ่มานะ
ค่ะ
เรื่องเงินอะได้
อืม
โอลี่เรื่องเงินเลย
อืม only เลยนะ
ตัวคุณเองเคยเจออะไรกับพรานบุญ
โอ้คือเนี่ยก็แต่ผมแต่ผมไม่ไม่คือโดยโดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอยู่แล้วเคยมีหมอดูมาทักแม่
ครับ
อืม
บอกลูกชายไม่ค่อยเชื่ออะไรนะ
อืม
ให้มันห้อยพระบ้าง
อ่า
เวลาไปบ้านผีบ้านอะไรอ่ะผมก็ทำไมล่ะแม่ไปทำไม
อืม
อืม
เวลาไปบ้านผีอ่ะ
เออ
ผีเนี่ย ก่อนตายก็เป็นคนนะ
อืม
อืม
นิสัยมันเป็นยังไงตอนตายก็เป็นอย่างนั้นบางดวงวิญญาณมันเกเรนะมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ผมก็ไม่ค่อยได้เชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไปพานบุญเนี่ยพอผมบูชากลับมาแต่เชื่อไหมทุกวันเนี้ยไม่มีติดตัวเลยเพราะให้เขาไปหมด
ครับ
ให้เหมือนฉันฉันไม่มีไม่ต้องมาขอไม่ต้องมีกูไม่มีแม้กระทั่งจะ
อืม
ใช่ผมให้เขาไปหมดเลยคือตั้งคือเราเราตั้งใจบูชาว่าตอนแรกนึกจะบูชาว่าเดี๋ยวบูชาไปไปแจกแฟนรายการนะครับ
ขาย ฉันไม่มีเลย
อืม
เออ
นี่เลยพอคิดว่าไปถึงที่วัดปุ๊บไม่มีคนซื้อของเขา
อืมอยากทำบุญ
เป็นเป็นเป็นต้องบอกต้องบอกว่าเป็นตู้กระจกเป็นเป็นซุ้มเล็
จริงๆตู้
กๆใช่
วัดอย่าเรียกว่าเป็นวัดเลยเนาะกุฏิพระยังไม่มีเลย
อืม
ทางเข้ายังเป็นดินกรวดเนี่ยผมไปผมไปมาปีแล้วอะดินกรวดยังเป็นถนนกรวดอยู่เลยตรง
เป็นดินทราย
อืมอืม
รอบๆนั้นอะผมไปยืนดูอ่ะบูชามาหน่อยเดี๋ยวไปแจกแฟนรายการตั้งใจอย่างนี้
อืม
ก็ไม่มีติดตัวทุกวันเนี่ย
ช่วยวัดช่วยเขา
ใช่ครับ
อืม
คิดอย่างนี้เลยช็อตแรกที่ไปเห็นในศาลาผมขนลุกแบบขนแบบอันนี้พูดตรงผมไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไปยืนแบบ
เป็นไงคะพี่พล อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้ทั้งที่บรรยากาศรอบๆข้างก็ไม่ได้เย็นร้อนด้วยบ่ายสองอ่ะ
ต้อง
อืม
ไปยืนอยู่อ่ะข้างนอกอ่ะขนลุกแบบอื้อหือ
ไม่มีอะไรบิวด้วย
ค่ะ
ใช่
โอ้โห
นี่เป็น
ไม่จนแบบวันหนึ่งอ่ะก็เลยมานั่งศึกษาเว้ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยก็เลยมาเนี่ยเมื่อกี้ที่นั่งไล่ๆอยู่อ่ะดูเพจต่างๆปรากฏว่าคนที่สั่งให้ทำพระองค์เนี้ยกับวัดเนี้ยก็คือพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะ
อ่า พ่อคล้ายคือใครคะ
พ่อคล้ายก็คือเป็นเขาเรียกว่าเทว
เกจิเกจิ
เป็นเทวดาของเมืองคอนก็คือเป็นเทวดาของเมือง
ใช่ใช่ใช่
อ๋
นคร
ใช่ครับ
อืม
อ
พูดอะไรคนจะแบบว่าในยุคนั้นอ่ะจะมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจิตพวกเรา
อ่า
ให้ต่อให้รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นเราเกิดไม่ทัน
ครับ
แต่ในยุคยุคของพวกเรารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นยายเราจะทันพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ ปรากฏว่าเมื่อก่อนมันเป็นสวนยางเขาถึงยะยางใหญ่
อืม ค่ะ
ยะมีสวนยางปุ๊บแล้วชาวบ้านอ่ะเขาก็จะไปปลูกปลูกยาสูบ
อืม
อ๋อ
ก็ไปขุดเจอเศียรพระก็คือเศียรพระองค์เนี้ยจอมปลวกขึ้นอยู่
อืม ค่ะ
อืม
จอมปลวกขึ้นอยู่นี่เขาบอกนะ ปรากฏว่าโจชิ้นส่วนพระแต่ละจุดอ่ะแต่ละจุดคือคือครึ่งหนึ่งของพระก็อยู่ที่นู่นที่นี่คือหาอยู่อยู่อยู่ทั่วไปหมดเลยอ่ะ
อืม
อืม
คนก็เลยบอกว่าไม่มีใครกล้าเอามาเพราะว่าเหมือนมีงูใหญ่เฝ้าเอาไว้
อืม
แล้วก็มีคนเห็นที่มีพรานบุญก็คือเหมือนตรงนี้เป็นจุดพานบุญ
ครับ
เหมือนจุดพานบุญอยู่อย่างไอ้ไข่อะอย่างไอ้ไข่มันก็คงตอนแรกๆคือเด็กๆก็คือวิ่งเล่นอยู่
อืม
หลังเจ้าวัดอะไรเงี้ย
ตรงนั้น อืมอืม
พรานบุญคงเฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้ไว้เพราะบางคนก็บอกว่าอาจจะมีอัญมณีอะไรในเศียรพระอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมเขาก็
ค่ะ อ๋อ
อืม
เลยเฝ้าเฝ้าพรานบุญเป็นคนเฝ้าเอาไว้
อืม
จนมาปรากฏว่าเนี่ยฉันเพิ่งมาอ่านในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อาจจะทันรุ่นปู่รุ่นย่าเราเนาะ
อืม ค่ะ
รุ่นพ่อบางทีพ่อแม่ด้วยเนาะสี่เก้า
พ่อแม่ทันค่ะพ่อแม่ทัน
เขาบอกเสียงสี่เก้าเก้าเนี่ยพ่อค้าวิชาสิทธิ์ก็เดินทางมาปั้น ปั้นพระพุทธรูปเนี่ยนะจนเสร็จเนี่ยสมโภชในปี
อืม
สองพันห้าร้อย หลังจากปั้นพระพุทธรูปหลังจากนั้นก็บูรณะหลังจากพ่อค้ามรณะไปก็ไม่มีใครมาบูรณะแต่ก็กลายเป็นว่าอ๋อที่มี
อืม
เหมือนกับว่าไข่เด็กวัดเจดีย์คืออยู่ที่วัดนี้มาก่อน
ใช่
อืม
แสดงว่าอันนี้แสดงว่าอันนี้คิดเองนะพรานบุญก็คือเฝ้าวัดนี้มาก่อน
อืม
อืมเออเป็นไปได้เพราะมีจุดเชื่อมต่อไง
เนี่ย นี่ไงก็เป็นรูปท่านปั้น
เพราะว่า ก็ว่าว่าเป็นเหมือนแบบวัดพี่วัดน้องกันมาก่อน
อืม
อืม
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ครับคนคนคนในท้องถิ่นเขาพูดให้ผมฟังนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าไง
อันนี้จริงจริงไม่
อืม
นี่ไม่รู้ตัวเองไปทำบวชจนเสร็จยังไม่รู้เลยคืออะไรไหนเล่าให้ฟังสิ
จริงไม่รู้แต่ว่าแต่ว่า ไม่ก็คือเขาเขาบอกว่าเคยเป็นวัดพี่วัดน้องมาก่อนถ้าไปไหว้ไข่ต้องมาไหว้วัดยางใหญ่ด้วย
พูดถึงหลวงพ่อคล้ายวัดตาสิทธิ์ฉันมีโอกาสไปไหว้พระอุเชนรู้จักพระอุเชนใช่ไหม
ค่ะ
เคยได้ยินครับ
ปรากฏว่าตัวเองก็แบบว่ามีวันหนึ่งคนก็เลยแบบว่าเล่าเรื่องพระอุเชนให้ฟัง พระอุเชนองค์เนี้ยอายุพันหกร้อยปีแล้วนะ
อือหื
โอ้
ม
เมื่อก่อนเนี่ยคือตัวเองไปเนี่ยเขาบอกพระอุเชนเนี่ยคนเล่าลือว่าเฮ้ยบางทีได้ยินเป็นเสียงชาวบ้านเขาบอกทุกวันนี้ยังเป็นอยู่นะที่วัดสวนขันวันที่คืนก็จะเป็นเสียงเสียงช้างร้องเสียงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาจะมีกรมช้างเมื่อเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณหลายๆปีอ่ะ
ทำไมคะ
อ่ากรมที่ไว้ดูแลช้างอ่ะ
กรมไว้ดูแลช้างไว้ดูแลเชิง
ครับ
ตั้งแต่คงจะสมัยไหนเราก็ไม่รู้หรอกเนาะ
อืม
สมัยก่อนก็คงจะแบบว่าในวังคงมีที่เลี้ยงช้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่สมัยก่อน
แล้วพระองค์เนี้ย
ค่ะ
ก็คือไว้เหมือนกับเราไปไปตามศูนย์ช้างก็จะมีพระ
องค์นี้เป็น
องค์นี้ไว้แต่ทุกวันนี้ศูนย์ชงศูนย์ช้างอ่ะก็ปิดไปแล้ว
อืม
ครับ
พระองค์นี้ก็เลยถูกทอดทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็เป็นที่เลื่องลือชาวบ้านว่าเฮ้ยอภินิหารของพระอุเชนเนี่ยทุกวันนี้ตกอยู่ในน้ำ ไม่มีใครตั้งแต่ท่านไปอยู่แล้วไม่มีใครสามารถเอาขึ้นมาได้
อืม
อืม
แต่ก็ไม่มีใครกล้าบอกแล้วก็เหมือนแบบตอนกลางคืนก็จะมีช้างป่าเนี่ยมาอาละวาด
อืม
อืม
มาอาละวาดนะฮะแล้วทุกๆวันพระเนี่ยกลางคืนเนี่ยบางทีก็แบบว่าก็มีแต่เสียงช้างเสียงอะไรมาทุกคนเขาก็เลยกลัวหมดพ่อท่านคล้ายทราบเรื่องจึงบอกว่านั่นคือเสียงพระอุเชนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะ
ค่ะ
ครับ
ก็จึงเรียกคนเนี่ยเอาละเราจะไปเอาพระอุเชนขึ้นมาเอง
อืม
คือไม่มีใครเอาเขาขึ้นมาได้จากใต้น้ำพอนึกออกป่ะไม่มีใครเออเอาเขาขึ้นมาจากใต้น้ำได้เลย
อ๋อ
อืม
ก็ปรากฏว่าพ่อท่านคล้ายเนี่ยกับชาวบ้านก็ได้พายเรือไปประมาณสักสามวันเนี่ยก็เขาบอกเนี่ย ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ได้ยินเสียงช้างทุกคืนทุกคืน
ค่ะ
บางวันก็เป็นช้างป่ามาอาละวาดหรืออะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยอุ้มขึ้นมาเถอะ พ่อท่านคล้ายใช้ได้แค่สามเส้นสายสิญจน์สามเส้นอะ
ครับ
อืม
ครับ
ดึงขึ้นมาได้อะ
จากที่ใครก็เอาขึ้นไม่ได้
ชาวบ้านทุกคนเอาขึ้นไม่ได้แล้วช้างป่าก็เหมือนกับว่าเขาก็หาไม่เจอว่าช้างป่าที่ไหนมาอาละวาดอะ
อ๋อ
อืม
แล้วตอนนั้นเขาก็เริ่มมีสารวัตรแล้วก็สารวัตรเนี่ยแหละเป็นคนอุ้มพระอุเชนเนี่ย ขึ้นมา
ครับ
ในระหว่างนั้นก็มีการพ่อค้าค้าก็ทำพิธีแค่ว่าจุดเทียนเพื่ออัญเชิญนั้นขึ้นมาอะไรเงี้ย แค่เอาขึ้นมาบนเรือนะเทียนก็ดับทันทีเลย
ค่ะ
อืม
ระหว่างกลับเนี่ยพ่อท่านคล้ายก็บอกว่า เออหนักหรือหนักหนักไม้เบาอะไรเงี้ยหนักหนักหนักไม่ละเบาอะไรเงี้ยนึกออกป่ะสารวัตรบอกว่าไม่หนักพ่อท่านก็ล่องเรือนะฮะฝนก็ตก
หนักไหมอืม ค่ะ อืม
ความพิเศษว่าพ่อท่านบอกว่าที่ยังกว้างฝนตกไม่ถึงเรือหรอกปรากฏฝนตกหมดเลยเว้นตรงเรือตรงพระอุเชนอยู่
อ
โอ้ก็เป็นืพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์จริงๆ
ม อืม
อืม
แล้วตอนที่เขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่าตอนที่เอาพระอุเชนเข้าวัดนะตอนนี้ยังมีรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรอย่างเงี้ยทันใช่ป่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไงรู้ป่ะเสียงเหมือนช้างทั้งมาจากไหนดังไป
ทั้งโขง
ทั้งโขง
หมด
ใหญ่ๆเลย
อ่ะ
โขงใหญ่ๆเลยเนี่ย
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสแต่เขาบอกว่าถ้าคุณมีโอกาสคุณไปวัดสวนกันแต่เขาไม่รู้เขาจะเอาออกมาให้กราบไหว้หรือเปล่านะคือ
อืม
อืมแล้วแต่บุญเลย
แต่ตัว ตัวเองอ่ะได้มารู้จักเพราะอะไรรู้ป่ะเนี่ยแหละฉันงงฉันงงแค่ว่าทำไมฉันต้องมาวัดเออ
อืม ยางใหญ่
ยางใหญ่
ใหญ่
อืม
อืม
ฉันก็เลยศึกษาอ้าวศึกษาไปเจอท่านพ่อค้าจังเลยก็เลยทำเป็นคอนเทนต์ไปเลยก็ทำให้ถวายเหมือนอย่างที่พูดไปเลยไง
ๆอ๋อโอ้ดีสาธุ
อืม
อังคารคลุมโปง